สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับ sit fishing เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ sit fishing จะมารีวิวครับ รอกตกปลานะครับ ซื้อมาใช้งานครับ เป็นรอกจิ๊กกิ้งงานทะเลนะครับ ผมสั่งมาจากแอป Shopee ครับ ก็เลยถือโอกาสรีวิวนะครับ ถ่ายคลิปครับรอกมันมีราคานะครับเผื่อ มันชำรุดครับจะได้มีหลักฐาน ต่อรองกับร้านค้าได้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องเช็คสภาพกล่องให้ดีก่อนนะครับ ว่าชำรุดหรือเปล่านะครับ ถ้าชำรุดนี้อย่าไปเซ็นรับนะครับ ให้ตีคืนกลับไปนะครับ แต่ถ้าบุบบุบนิดหน่อยก็ น่าจะไม่มีปัญหากับสินค้านะครับ แต่ก็ถ่ายคลิปรีวิวไว้ครับ นี้ ผมสั่งมา ของเพิ่งถึงนะครับ วันนี้ก็รีวิวเลยครับ ซื้อมาใช้เองนะครับ รอกจิ๊กกิ้งงานทะเลครับ Okoma Komodo ครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยครับ ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ ไม่เคยใช้เหมือนกันครับ หาคัตเตอร์ไม่เจอ <laughs> รู้ตั้งไหน กันไกลแล้วกัน นี่นะครับ มาดูกันเลยครับ Okoma Komodo แพ็คมาอย่างดีนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม Okuma Komodo ว่าจะไว้เผื่อได้ออกทะเลนะครับ นี่ครับสภาพกล่องไม่แตกไม่ร้าวไม่บุ๋มนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยครับเดี๋ยวดูกล่องก่อนนะ <coughs> Okuma Komodo SS ครับ kds สามหกสี่ นะครับ jlx รหัสอะไรไม่รู้ เจ็ด ball bearing นะครับ นี่ครับที่กล่องเขียนบอกนะครับ รีวิวแบบบ้านๆนะครับ เอาเท่าที่รู้ครับ นี่ หกบอลหกบวกหนึ่งเจ็ด ball bearing นะครับ รอก หกจุดสี่ต่อหนึ่งนะครับ อันนี้น้ำหนักรอกครับ สามร้อย ยี่สิบหกกรัมครับ กำลังเบรก อยู่ที่สิบเอ็ดกิโลครับ โอเคครับ มาดูหน้าตากันเลยนะครับ กล่องไม่บุบไม่เบี้ยวครับ แกะออกมามีฟองน้ำอยู่นะครับ ปิดด้านบนครับ ตัวรอกนะครับ น้ำหนักใช้ได้อยู่ครับ มีไดอะแกรมครับ มีเสียงนะครับ นี่ครับ เป็นรอกจิ๊กกิ้งนะครับ หนบยาง เอ วี เอ ครับ หน้าตาอย่างนี้นะครับ Made in เกาหลีครับ นี่ครับ มีสไลด์เล่น ขอบครับเจ็ดบอลนะครับ สองระบบครับ มีเสียงก็ด้วยครับ เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เพิ่งเล่นเหมือนกัน รอกจิ๊กกิ้งงานทะเลครับ โอเคนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ วันรีวิวแกะกล่องเฉยๆไว้เป็นทางเลือกเผื่อคุณผู้ชมจะเลือกซื้อนะครับ ตัวนี้สปูนลึกครับ นี่นะครับ ภายในกล่องข้างในก็ไม่มีอะไรเยอะครับ มีฟองน้ำ สองชั้นนะครับ ปิดด้านบนด้านล่างครับ <coughs> จุสายนะครับสิบถ้าเป็นปอนนี้ จุสายถ้าเป็น พี อี นะครับ ศูนย์จุดสามสาม นี่ สองร้อยห้าสิบ เมตร ศูนย์จุดสามเจ็ด สองร้อยสิบ เมตรนะครับ ศูนย์จุดสี่ห้า นี่นะครับ อัตราจุสายนะครับ จุได้เยอะมากครับ สองสามร้อย เมตรนะครับ พี อี สาม พี อี สี่ นู่นนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ ช่วงนี้ไม่ได้ตกปลานะครับ พายุเข้าครับ เลยถือโอกาสสั่งรอกมาพอดีครับ มารีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ